รู้สึกได้ตั้งแต่วันแรก ก็กินหมดไปชุดหนึ่ง รู้สึกดีขึ้น อาการภูมิแพ้ก็ดีขึ้น และที่เป็นซีสต์ในมดลูก ประมาณสองเซนค่ะ ไปตรวจครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนกรกฎาคม คุณหมอบอกว่าหายแล้วค่ะ มันยุบไปแล้วค่ะ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้แผนธุรกิจ แล้วก็เนื่องจากวิกฤตโควิดด้วยค่ะ แล้วก็ไม่มีงานทำ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำให้ได้ค่ะ แล้วพอดีในครอบครัว ก็มีปัญหาสุขภาพ คุณแม่ก็เป็นอัลไซเมอร์ค่ะ ก็ทดลองให้คุณแม่ทานไปชุดหนึ่ง จากอาการอัลไซเมอร์ที่ตื่นเช้ามาไม่รู้เรื่องเลย จะล้างหน้าแปรงฟันจะกินข้าว เขาไม่รู้เรื่องแบบนั่งเอ๋อทั้งตื่นขึ้นมานั่งเอ๋อเลยค่ะ พอกินไปชุดแรกคุณแม่ดีขึ้นค่ะ ทานข้าวเอง แล้วก็เข้าห้องน้ำอาบน้ำทำกิจวัตรประจำวันได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้หนูมาก็ปล่อยให้คุณแม่อยู่คนเดียวได้ ก็คือจัดเตรียมอาหารวางไว้บนโต๊ะ แม่ก็ทานเองได้เลยค่ะ ขอบคุณคอร์ส Happy Academy ที่ทำให้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้เปลี่ยนความคิด ขอบคุณนะ